สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ Lady Ann Home มายืนอยู่บริเวณหน้าบ้านทรงกล่อง สีขาวบริสุทธิ์ลุคเก๋ๆที่ไม่ซ้ำใคร ซึ่งตรงนี้เนี่ยตรงที่แอนยืนอยู่เนี่ยนะคะ เป็นโครงการบ้านจัดสรรที่เป็นลักษณะของบ้านตากอากาศ ให้กลิ่นอายของศิลปะร่วมสมัยถึงสองกลิ่นอายด้วยกัน คือกลิ่นอายทางฝั่งโลกตะวันตก ที่มีความโมเดิร์นแบบนี้ถ้าใครที่เคยท่องเที่ยวต่างประเทศตามประเทศหมู่เกาะ อย่างเช่นหมู่เกาะซานโตรินีประเทศกรีซเนี่ยแอนเชื่อเลยว่าจะคุ้นเคยกับรูปลักษณ์ทรงกล่องบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มันก็เหมือนกับการเราหยิบยกดีไซน์ของศิลปะสมัยใหม่มาไว้ที่นี่ ในขณะเดียวกันค่ะ แอบมีกลิ่นอายศิลปะของโลกตะวันออกหรือความเป็นเสน่ห์ไทยอยู่ที่นี่ ยกตัวอย่างเช่น ด้านหลังของแอนนะคะ เป็นลักษณะของสามเหลี่ยม สูงขึ้นไปบรรจบ บริเวณซุ้มประตูทางเข้า แล้วตรงนี้ค่ะก็ซ่อนประตูบานใหญ่ เป็นไม้เนื้อแข็งชิ้นเดียวซึ่งสวยมากๆ ให้ความรู้สึกกับบ้านนี้เป็นบ้านที่มีกลิ่นอายของความเป็นลูกครึ่งไทยกับตะวันตก ประตูนี้ก็เหมือนกับประตูทะลุมิตินะคะ ซึ่งบ้านวิลล่าหลังนี้ค่ะเป็นหนึ่งในวิลล่าทั้งหมด สิบเก้า หลังด้วยกัน ในโครงการจัดสรรที่ชื่อว่าไอนาราวิลล่า ตั้งอยู่ที่พัทยาใต้นะคะ เมืองตากอากาศที่หลายๆคน นิยมชื่นชอบมาท่องเที่ยว แล้วเราก็อยู่ใกล้ชายหาดถึง สาม ชายหาดด้วยกัน ทั้งชายหาดที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือชายหาดจอมเทียนใช่ไหมคะ ถ้าใครที่รักความสงบ ชายหาดดงตาลนะคะ แล้วก็ชายหาดพัทยา สาม ชายหาดนี้ค่ะเป็นชายหาดที่เชื่อมโยงกัน แล้วบ้านหลังนี้หนึ่งใน สิบเก้า ยูนิตเนี่ยค่ะก็อยู่ใกล้มากๆเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะ กลิ่นอายของไอนาราวิลล่ายังมีเพื่อนบ้านที่เป็นหมู่บ้านที่มีรูปลักษณ์คล้ายๆกับบ้านเชิงคหบดีนะคะ เหมือนบ้านของขุนนางในอดีต มีความเป็นไทยเข้มข้น มีความเป็นตะวันตกเบาๆเนี่ยผสมผสานเป็นหมู่บ้านจัดสรรอีกโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ล้อมรอบเรามีประมาณหลักร้อยหลังคาเรือนค่ะ ไอนาราไม่โดดเดี่ยว ไอนาราวิลล่าก็จะมีกลิ่นอายของความเป็น modern look มากขึ้น มีความเป็นไทยเข้าไปอีก อีกเบาๆนิดนึงกำลังดี ดังนั้นหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ stand alone นะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีความอบอุ่น มีความเป็นไทยทั้งสองสมัยอยู่ด้วยกันค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เสน่ห์ที่แอนหลงรักที่สุดคือตรงนี้ค่ะ ตามมานะคะ นี่เลย แอนชอบมากๆตรงที่นักออกแบบเขาช่างคิดเนาะ ก็จะดีไซน์เอากระจกนะคะ กระจกสี ซึ่งมีลวดลายสะท้อนความเป็นเสน่ห์ไทยดั้งเดิมนะคะ มาบรรจงตกแต่งอยู่บริเวณ เราเรียกว่าอะไรดีคะ ผนังทางเข้าบ้าน ถ้าสังเกตเนี่ยลักษณะของดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหรือทรงเพชร แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยจินตนาการที่เขาดีไซน์ออกมาเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของกลีบดอกพิกุล ดอกพิกุลจะมีสี่กลีบ นี่เป็นหนึ่งในสี่กลีบที่กำลังร่วงลงมาจากสวงสวรรค์เปรียบเสมือนกับบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาค่ะ มีเทวดานะคะ ได้โปรยดอกพิกุลทองร่วงลงมาจากสวรรค์กลีบต่อกลีบ อวยพรให้คนที่ซื้อบ้านหลังนี้อยู่อาศัยในวิลล่าหลังนี้มีความเป็นสิริมงคล มีความร่มเย็นเป็นสุข แอนมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมวัดวาอารามในพัทยานะคะ โดยเฉพาะวัดอารามหลวงวัดชัยมงคล ด้านหลังพระประธานเนี่ยก็จะมีภาพเขียนฝาผนังเป็นภาพของเทวดากำลังโปรยดอกพิกุลทองลงมาจากสวรรค์ คือมาเชื่อมโยงตรงนี้ได้พอดีพอดี เราได้มาเห็นบ้านหลังนี้เราก็อดคิดถึงงานจิตรกรรมฝาผนังที่วัดวาอารามไม่ได้ คือรู้สึกว่าประทับใจค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้หลายๆคนที่หลงรักเสน่ห์ความเป็นไทยแบบนี้ ได้มีโอกาสได้มาเห็นมาสัมผัสที่นี่กันแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่บริเวณหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว ส่วนทางด้านซ้ายมือของแอนเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้น ซึ่งโครงการไอนาราวิลล่าจะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะติดตาม Lady and Home เนี่ยไปชมบรรยากาศงานตกแต่งภายในบ้านไอนาราวิลล่าที่เป็นบ้านชั้นเดียวกันก่อนนะคะ ตามแอนมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ใจกลางวิลล่าตากอากาศกันแล้วนะคะ บริเวณที่แอนยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นทางเชื่อมโยงระหว่างเรือนนอกกับเรือนใน ซึ่งวิลล่าหลังนี้เลียนแบบในความเป็นเสน่ห์ไทยแบบโบราณ ด้านหน้าจะมีห้องนอนขนาดหนึ่งห้องนอนพร้อมกับห้องน้ำนะคะ แอนเรียกว่าเรือนเจ้าบ้าน ส่วนด้านหลังแอนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเรือนในซึ่งมีถึงสองห้องนอนด้วยกัน แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องนั่งเล่นเป็นเรือนรับรอง หัวใจสำคัญของวิลล่าหลังนี้นะคะ จะมีการดีไซน์พูลนะคะ ก็คือตัวสระน้ำเนี่ยเชื่อมโยงระหว่างเรือนด้านหน้าคือเรือนนอกกับเรือนด้านใน มันจะมีไฮไลท์ของความน่ารักแบบไทยๆ เพราะว่าสมัยก่อนวิถีชีวิตริมน้ำของคนไทยเราในอดีตเนี่ย เราก็จะล่องเรือใช่ไหมคะ ที่จะไปหากันและกัน ที่นี่เราสามารถที่จะใช้ชีวิตเลียนแบบอย่างไทยในสมัยก่อนได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันค่ะ เชิญค่ะ สวยมากๆ ห้องนี้มีเสน่ห์ที่อันหลงไหลมากๆเลยก็คือ นี่เลยค่ะ อยากโชว์มากๆ เป็นงานฝีมือของคนไทยนะคะ จากทางจังหวัดลำปางทางเหนือของไทยเราเลย เป็นงานกระเบื้องดินเผา แล้วก็เจียระไนให้เป็นลักษณะทรงสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆ ทั้งสีเทาสีขาวสีทองสลับกัน มองดูคล้ายๆกับทองคำเปลว แทนถึงเม็ดฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้าค่ะ ช่วยให้บ้านเรือนหรือว่าแผ่นดินไทยเราเนี่ยมีทรัพย์ในดินสินในน้ำ ก็เป็นการดีไซน์เพื่อที่จะมาเชื่อมโยงกับสายน้ำที่อยู่ใจกลางบ้าน น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ อยากจะอวดสายน้ำใจกลางบ้าน ไม่ได้เป็นแค่สระว่ายน้ำ ยังให้กลิ่นอายของบ้านแบบไทยๆ นี่นะคะ อารมณ์เหมือน วิถีชีวิตริมน้ำแบบไทยๆจริงๆ แอบลอยดอกบัวเล็กๆ บริเวณนั้นก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอนที่อยู่ในเรือนด้านใน เสน่ห์ ของวิลล่าหลังนี้ค่ะ อยู่ทุกมุมมองเลย อยากให้แวะไปชมห้องน้ำที่มีความคลาสสิก เริ่มมีความเป็น modern look ผสมผสาน หัวใจสำคัญนะคะ นี่เลย ตู้เสื้อผ้า ดีไซน์ให้สามารถเปิด หยิบเสื้อผ้าได้ทั้งบริเวณภายในห้องนอน แล้วก็ในห้องน้ำเดี๋ยวแอนแวะไปเปิดให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ เก๋มากๆ คือแอนหลงไหลมาก แล้วก็นี่เลย โอ้โห เราสามารถที่จะจัดเตรียม นะคะ ความสวยให้กับคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย จัดแต่ง ตู้เสื้อผ้าน่ารักน่ารักบานนี้ พอเข้ามาใจกลางเรือนในของวิลล่าตากอากาศพัทยา หลายๆท่านก็จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีเสน่ห์ของความเป็นไทยสูงขึ้นไปอีก เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะสังเกตเห็นชัดๆเลยก็คือผนังด้านหลังแอนเนี่ย ตรงบริเวณห้องนั่งเล่น จะมีการฉลุนะคะ ลวดลายในรูปแบบที่คลับคล้ายคลับคลากลีบดอกพิกุลค่ะ แล้วก็ลงสีเขียวใบแคลงสีคล้ายทองคำเปลวนะคะ ดีไซน์นี้จะแทนถึงเทวดานางฟ้าจากสวงสวรรค์เนี่ยได้โปรยดอกพิกุลทองลงมาเพื่ออวยพรให้กับผู้อยู่อาศัยได้มีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นเป็นสุขที่สำคัญสีเหล่านี้ในอดีตนะคะ ในความเป็นไทยเราเนี่ยเป็นสีมงคลเป็นสีที่แสดงออกถึงความเป็นสิริมงคลคลาสสิกมากๆแต่ที่แอนชอบมากๆเลยก็คือดีไซน์ของโซฟา ที่มีความเป็นตะวันตกแต่ว่ายังไม่ทิ้งความเป็นไทยเราก็คือหมอนอิงใช่ไหมคะน่ารักมากๆเลยนี่คือฝั่งทางฝั่งสีแดงนะคะฝั่งตรงข้ามมีอีกค่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่เลย อันนี้ก็มีการจัดรูปลักษณ์ ที่แปลกตาหมอนอิงเหมือนกันแต่ดีไซน์ในการจัดวางก็เป็นอีกแบบหนึ่งให้บรรยากาศเหมือนโซฟา นะคะสมัยใหม่แต่จริงๆแล้วซ่อนความเป็นไทยแล้วก็เล่นโทนสีครีมสีดำรับกับ นั่นเลยค่ะข้างบนเลยร่องฉลุ นะคะบนฝ้าเพดานซึ่งดีไซน์คล้ายๆกับกลีบบัวกลายเป็นแชนเดเลียร์รูปทรงคล้ายคลึงก้อนเมฆสีเงินสลับบรอนซ์เทาห้อยระยะลดหลั่นแทนถึงฟากฟ้าแห่งสวงสวรรค์เหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในห้องที่เป็นห้องของเทวดานางฟ้าอยู่ในสวงสวรรค์จริงๆนะคะแต่ก็ไม่ทิ้งความเป็นตะวันตกชิงช้านั่นเองชิงช้าที่ให้เราได้นั่งได้ชมวิวริมน้ำหรือว่านั่งอ่านหนังสือเพลินๆผ่อนคลายนะคะคือแอนชอบในทุกอนูของงานตกแต่งที่เนี่ยมันโดนหัวใจมากๆและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องรู้สึกเหมือนกับแอนนะคะ อ่านอกเหนือจากนี้ห้องนี้เนี่ย ยัง ปรับลุคนะคะ โทนสีเทาดำมาเป็นโซนของห้องครัว ห้องทานข้าว ให้ดูมีมนต์ขลัง ดูมีเสน่ห์รูปลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ที่เห็นทั้งหมดภายในบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างแล้วก็ขายจริงด้วยเนี่ย ตกแต่งเบ็ดเสร็จให้พร้อมเข้าอยู่เลย แล้วก็ให้ตามนี้จริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าแบบฝังถึงสี่หัวด้วยกันแบรนด์แบรนด์เทก้า มีเครื่องดูดควันติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้า ซิงค์ล้างจาน แล้วนี่อีกหนึ่งเสน่ห์ค่ะ ก็คือตู้เย็นแบบฝัง ถึงสองชั้นด้วยกันนะคะ ดีไซน์ให้ดูเหมือนกับเป็นผนังห้องครัว และนี่ค่ะสำหรับคอไวน์นะคะ ขาดไม่ได้ ตู้เก็บไวน์ เก็บได้หลักร้อยขวดเลยนะคะ น่าจะนับได้ประมาณสองร้อยขวดได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากต้อนรับเพื่อนๆ มาเยี่ยมบ้านรับรองบ้านตากอากาศที่พัทยา ก็มาใช้ชีวิตมาสังสรรค์กันนะคะ แล้วก็มาสูดกลิ่นอายของความเป็นไทยนะคะ แล้วก็บริเวณของห้องนั่งเล่นเนี่ยยังเชื่อมโยงมาหานี่เลยค่ะ ระเบียง ริมน้ำ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะมองไปเห็นเรือนเรือนชั้นนอกก็คือห้องนอนที่เป็น master bedroom ด้านหน้า ที่แอนเคยเล่าให้ฟังว่าสายน้ำจะทอดตัวเชื่อมโยงมาหาห้องนอนห้องที่สองคือฝั่งนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกันไหมคะ ไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งก็คืองานลอกลายบานประตูค่ะ ของห้องนอนห้องที่สองและห้องที่สาม เดี๋ยวจะมีโชว์ด้านหน้าอีกนะคะ ดีไซน์เป็นสีแดงชาติ แล้วก็มีการลอกลายสวยๆนะคะ ซึ่งงานลอกลายตัวนี้มาจากผ้านุ่งของสตรีชั้นสูงนะคะ ซึ่งจะเป็นบริเวณหน้านางสวยๆแบบไทยๆ นี่ก็เป็นเสน่ห์หนึ่งที่ให้ความรู้สึกแบบเออบ้านหลังนี้ดูแล้วมีบารมีนะ ผู้อยู่อาศัยมีความลุ่มลึกในงานศิลปะเหมือนมีห้องศิลป์สะสมส่วนตัวนะคะแอนชอบห้องนอนห้องนี้ตรงงานออกแบบหัตถศิลป์ที่ดีไซน์เอาวัสดุที่เลียนแบบคล้ายๆกับงานจักสานเนี่ยค่ะ มาขัดกันสานกันจนกลายเป็นเหมือนลูกตะกร้อเลยอะ่ะ แล้วก็โคมไฟก็มีความละมุนละไมสอดคล้องกับงานดีไซน์ เรามีความรู้สึกว่าอืมเหมือนเราได้ย้อนกลับไปหาวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยที่เรามักจะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ในอดีตนะคะ ก็จะมีการอะไรนะคะทำงานหัตถศิลป์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็มาตกแต่งเป็นงาน interior ให้เรียบร้อย เชิญมาดูห้องน้ำของห้องนอนที่สอง ตอนนี้แอนมาอยู่ที่หน้ากระจกห้องน้ำค่ะ คืออยากโชว์ความน่ารักของงานดีไซน์ห้องน้ำภายในห้องนอนนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สอง เรามีการออกแบบตู้เสื้อผ้าภายในห้องน้ำเลย ค่ะแล้วตู้เนี่ยก็สูงมากตั้งแต่พื้นจรดเพดาน เป็นงานดีไซน์ที่ทำให้เราเก็บงานแฟชั่นเสื้อผ้าของเราได้มากมายนะคะ น่ารักอ่ะ นี่แอบแอบโชว์กระเป๋าสวยๆ <laughs> แต่หัวใจจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ห้องอาบน้ำค่ะ เพราะว่ามาอาศัยอยู่ที่วิลล่าตากอากาศพัทยาเนี่ย ก็ควรจะใช้ชีวิตในห้องน้ำที่มีความเป็นห้องน้ำตากอากาศด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือเราอยู่ภายใต้แสงดาวนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องกระจก แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำทรงกลม ให้ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังอาบน้ำแช่ตัวอยู่กลางสวนป่า ด้านข้างเราก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าสวยๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่สามกันต่อนะคะ เราก็ต้องเดินผ่านประตูบานสวยๆที่ดีไซน์หน้านางจากผ้าถุงสตรีชนชั้นสูงในอดีตนะคะ ระหว่างทางเดินผ่านจากห้องนอนที่หนึ่งไปห้องนอนที่สองก็ยังคงเห็นลายหน้านางสวยๆแบบนี้อยู่ คือดูแล้วคลาสสิกมากๆ ห้องนอนที่สามเหมือนกันเลยค่ะ เสน่ห์ล้ำลึก ห้องนอนนี้นะคะ จะสังเกตว่ามีขนาดใกล้เคียงกัน แอนชอบงานดีไซน์ของห้องนอนนี้ตรงดีไซน์ของลายผ้าที่บุอยู่บนหัวเตียง จะเป็นลายที่ถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ ซึ่งแต่ละลวดลายเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ห้องนั้นก็จะเป็นแนวเหมือนหัตถศิลป์งานจักสาน อันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนกับลายขัดลายขัดสาน คือมันไม่ทิ้งความเป็นไทย แล้วก็ยังมีกลิ่นอายของความโมเดิร์นของความเป็นโลกตะวันตกอยู่นะคะ ห้องนี้จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าระเบียงของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงรับธรรมชาติ เหมือนกับเป็น green garden มีสวนอยู่ภายในห้องนอนเลย และจะเหมาะกับผู้อยู่อาศัยที่รักความสงบแล้วก็อยากที่จะเห็นธรรมชาติในระหว่างการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ ส่วนห้องน้ำของห้องนอนที่สามเนี่ยเราก็จะแอบซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ต้อนรับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ เราได้ชมบรรยากาศภายในวิลล่าตากอากาศหลังนี้กันจนครบทุกห้องแล้วนะคะ ทั้งเรือนด้านนอกที่มีหนึ่งห้องนอนเป็น master bedroom แล้วก็เรือนด้านในที่มีถึงสองห้องนอนด้วยกัน เรือนรับรองที่มีทั้งบริเวณนั่งเล่น มีชิงช้า รวมถึงห้องครัวเรียบร้อย ครบทุกอณูพื้นที่แล้ว รู้สึกไหมคะว่าเหมือนเรามีห้องศิลป์สะสมส่วนตัวภายในบ้านของเราเอง อบอุ่นมากๆนะคะ นอกเหนือจากนี้ราคาพิเศษที่ทางไอนาราวิลล่าเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าที่มีความรักหลงใหลในกลิ่นอายเสน่ห์ไทยนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้านบาท บนพื้นที่ใช้สอยถึง สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร คือกว้างขวางมากพอ บนที่ดินขนาด หกสิบสี่ ตารางวา นะคะ แล้วเราก็อยู่ใกล้หาดถึง สาม หาดด้วยกัน ที่เป็นไฮไลท์ของพัทยาเลย ไม่ว่าจะเป็นหาดดงตาล หาดพัทยา แล้วก็หาดจอมเทียน สำหรับคนที่รักความสงบ สามหาดนี้คือคำตอบนะคะ เราเดินทางจากวิลล่าหลังนี้ไปเพียงแค่ ส สามถึงสี่ นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนจากกรุงเทพมาเที่ยวพัทยาได้ง่ายๆนะคะ เสน่ห์เรือนไทยแบบนี้มีเพียงแค่ สิบเก้า หลังเท่านั้น สำหรับท่านที่หลงรักงานศิลปะเหมือนกับแอน แอนชวนนะคะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ